รถไฟท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุกำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก และล่าสุดทาง China Railway Chengdu จัดรถไฟ Y968 รถไฟแพนด้า ให้เป็นรถไฟท่องเที่ยวขบวนพิเศษสำหรับนักเดินทางสูงอายุ ออกเดินทางจากเมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวน รถไฟขบวนนี้มีผู้โดยสารสูงอายุกว่า 200 คน เดินทางไปยังมณฑลเสฉวน ยูนนาน และกุ้ยโจว นักท่องเที่ยวบอกว่าอยากมาสัมผัสวัฒนธรรมพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ในกุ้ยโจว รถไฟขบวนนี้ยังมีบริการให้คำแนะนำเรื่องการเดินทาง ดูแลสัมภาระ และมีบุคลากรทางการแพทย์ให้บริการด้านสุขภาพขั้นพื้นฐาน เช่นการวัดความดันและจัดหายาที่จำเป็น
觉得这次旅行方式很新颖，一次游玩很多景点，
นักท่องเที่ยวอีกคนบอกว่าเส้นทางนี้ทำให้ท่องเที่ยวได้หลายจุด มีกิจกรรมหลากหลายและบริการเป็นเลิศ
还可以邀三五个好友一起出行。
ผู้จัดการการเดินทางและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
列车上活动多，服务好，还有管家和医务人员。
ทำให้การเดินทางไร้กังวล
我们。
老年旅客，我们列车上的包厢和设了加宽护栏、
ผู้จัดการบอกว่าห้องโดยสารและห้องน้ำบนรถไฟมีราวจับ
防滑扶手及地垫、
มีแผ่นกันลื่นปุ่มโทรฉุกเฉิน
紧急呼叫器、
และเก้าอี้พับไว้ให้บริการผู้โดยสารด้วย
热水洗脚喷头、可折叠椅凳等。
ปีนี้ China Railway Chengdu วางแผนจะเปิดตัวรถไฟท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุกว่า100ขบวน มีเส้นทางทั้งในประเทศและไปยังสปป.ลาว นักท่องเที่ยวจากปักกิ่งบอกว่า
我已经是第10 次来了，
มาเยือนซันซีเป็นครั้งที่
这次安排20 多天吧。我去年就去了这个前进大地啊，
10 แล้วโดยครั้งนี้วางแผนจะเดินทางท่องเที่ยว 20 วัน ในอีก 3 ปีข้างหน้า จีนวางแผนจะออกแบบเส้นทางรถไฟกว่า100เส้นทางสำหรับผู้สูงอายุ มีรถไฟที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุกว่า 160 ขบวน